สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องของเรานะครับก็ เปิดตัวด้วยคลิปนะครับการฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานฐิตินันท์ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำคลิปบางส่วนมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ซึ่งหน่วยฐิตินันท์ภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังที่ใช้ด้วยระบบฟิล์ม 100% นะครับ แล้วก็ เป็นหน่วยที่ ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับในระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งในปัจจุบัน 2567 นี้ก็ หาดูยากแล้วนะครับ แล้วก็ระบบฟิล์มก็มีบางหน่วยเท่านั้นนะครับที่ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ ซึ่งหนังในระบบฟิล์มในปัจจุบันนั้นก็จะเป็นหนังที่เก่าแล้วนะครับ หนังใหม่ๆแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งก็จะได้ เห็นในระบบดิจิตอลกันซะส่วนมากนะครับ หน่วยหนังหน่วยใหม่ๆนะครับ แต่ก็ยังมีหน่วยนี้นะครับฐิตินันท์ภาพยนตร์นะครับ ที่ยังคงรักษาระบบฟิล์มไว้อยู่ แล้วก็สมบูรณ์แบบ 100% นะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ อยากจะดูระบบฟิล์มหรือชื่นชอบในระบบฟิล์มนะครับ ก็สามารถที่จะโทรไปติดต่อกันได้ที่เบอร์นี้นะครับ 092-6520150 นะครับ แล้วก็ทางช่องก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ ถ้าอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงในระบบฟิล์มนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับฐิตินันท์ภาพยนตร์นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ ในราคาที่เป็นกันเองราคามิตรภาพนะครับ อยากจะได้หนังบู๊หนังชีวิตหนังแนวไหนก็ โทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับทีมงานฐิตินันท์ภาพยนตร์ยินดีรับใช้เจ้าภาพทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในระบบฟิล์มกันอยู่นะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ เห็นระบบฟิล์มนี้ก็คงจะคิดถึงตอนเป็นเด็กๆนะครับ มีความขลังแล้วก็มนต์เสน่ห์ มีความเป็นกลิ่นอายของยุค 90 80 นะครับที่ผ่านมานะครับที่ดูหนัง กันเยอะมากนะครับ ซึ่งก็เป็นระบบฟิล์มนี้นะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาหลาย 40 ปีนะครับ ก็ยังมีหน่วยที่อนุรักษ์ระบบฟิล์มไว้อยู่ 100% นะครับ ก็คือหน่วยนี้นะครับฐิตินันท์ภาพยนตร์ จังหวัด อะไรนั้นทางผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็โทรไปสอบถามกันได้นะครับว่าอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ แล้วก็ติดต่อกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิป หนังกลางแปลงในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณฐิตินันท์ภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นำคลิปแล้วก็ภาพประกอบมาจะทำเป็นเรื่องราวให้แฟนๆหนังกลางแปลงได้ชมกันนะครับ แล้วก็บรรจุไว้ที่ช่องของเราอีก1หน่วยนะครับ เป็นหน่วยที่ 400 กว่าหน่วยแล้วนะครับสำหรับหน่วยหนังกลางแปลงไว้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบการนำเสนอของเราก็ติดตามช่องไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ